มันเป็นอะไร ที่หนึ่งในความ
<laughs>
บอกเลยบอกเลยบอก
สวัสดีครับก็ดูสวัสดีพบกับรายการของพี่โอเว่นอยู่กับพี่โอเว่นและก็เพื่อนๆแก๊งเกมเมอร์ใต้ดินวันนี้อยู่ในเกม Minecraft วันนี้เราจะมาเอาชีวิตรอดกัน สวัสดีครับคุณเปิร์สวัสดีครับคุณ พี่ยูโกจอมกี้เมอร์สวัสดีครับสวัสดีครับเบาเสียงเบาเสียงทีวีด้วยครับเสียงดังมากเลยครับคุณแม่เบาเสียงหน่อยครับเมื่อกี้มันดังครับโอเคมันหายไปแล้วครับ
มันที่เรามาทำอะไรเนี่ย Survival อะ
100 วันครับ
สวัสดีฮะ
อีกแล้ว
<laughs> กูบอกเลยนะถ้ากูตายไปหลุมศพกูจะมีคำมันจะชอบเขียนคำสโลแกนอะไรกูจะเขียนไว้100
อะไรอีกอะ
day
วันเลย
ต้องเก็บศพ100 วันได้ไหม
<laughs> ก็ของกู100 วันนะมึงจำไว้นะเว้ยเลขร้อยนะเว้ยไม่ต้องทำตามประเพณีนะเว้ยไม่ต้องเอาเลขร้อยเว้ยไม่รู้จะวันไม่รู้กี่วันเอาเลขร้อยเว้ย100
เป็นบ้านร้อยวัน
วันเว้ยกว่ากูจะรู้ตัวว่าตัวเองตายไปแล้วก็ใช้เวลา100 วัน เอาชีวิตรอดง่ายๆครับเฟิร์ส
เออ
ง่ายๆไม่มีอะไรแล้วเล่นไปครับเล่นไปครับ อะไรวะ
ขโมย
ไอ้เหี้ยแม่ง ของกูอยู่ไหนที่กูนี่
มือไวมือไว
เฮ้ยไม่มีเจ้าของเลยมันนี่โลกอะไรก็ไม่รู้เว้ยไม่มีเจ้าของเลย
แต่กูเป็นคนสร้างโลกนะกูเป็นเจ้าของไม่ใช่เหรอ โอ้สวัสดี creeper สวัสดีเราเป็นเพื่อนกัน อ้าว
โอ้ย
สิ่งที่ผิดพลาดจากการสร้างหมูนะ creeper เก็บเด็กเก็บเด็ก
อยู่ๆก็มาเล่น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 มายคราฟเฉยๆ อีกแล้วเหรอ
ก็มาก็ไม่ครับเฉยๆเลย
ความธรรมดานี่แหละสมบูรณ์แบบเติมสารพิเศษอีกอย่างลงไปในส่วนผสมโดยตั้งใจ
ตอนเนี้ย โดยฮะโดยตั้งใจ
ซุปกะโหลกหมา
ใช่ใช่ซุปกะโหลกหมาซุปกะโหลกหมา
<laughs> พูดแปลกๆไม่น่าใช่ซุปกะโหลกหมาแล้ว
ฮ่าฮ่า
ตายแล้วไม่มีอาหาร
หิวแล้วหิวแล้ว หาอาหารกว่า
ตายแล้วไม่มีอาหาร
นี่ไง
<laughs> อาหารร้อยวันนี่หว่า
อร่อยอร่อยอร่อย
มันอาหาร มันกลายเป็นอาหารประจำตัวเว้นไปแล้วไม่ใช่เหรอนั่นนะ <laughs> ไอ้เบอร์รี่เนี่ย
ฉันกินได้หมดวู้จะเป็นการผจญภัยที่น่าจริงๆเพื่อนมองไป วู้ อย่าถือเบอร์รี่ด้วยจะโอ้อุดอุดโอ้แกไม่อุดอุดดีกว่าฉันฆ่าแกดีกว่าฉันต้องการนะเนื้อ
หิว หิวแล้วเหลือหัวใจเดียวอย่าตี
เอา งานเนาไอ้พวกนี้มาจากไหนวะ
เฮ้ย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 ทำไมพูดสารได้เฮ้ยทำไมพูด
เฮ้ยมึงทำอะไรเนี่ยมึงเลิกเล่นแปลกๆเลย
กูไม่เอาเลยกูอยู่หน้ามันเนี่ย
มีแค่มึงเท่านั้นที่ทำอะไรอย่างนี้ได้ไม่ใช่เหรอ
เกิดอะไรขึ้นวะ ทำไมพูดมันสั่นวะ
กูจะทำได้ไงจะหามันได้
เฮ้ยโอ้กูโอพีมึงไปไง
มันไม่ให้
โอ้แกนโลกเคลื่อนครับแกนโลกเคลื่อนครับ
โอ้ ยคือแสนโลกเสื้อโอ้ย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 
เฮ้
ไปละ
ยแกนโลกเคลื่อนครับแกนโลกเคลื่อน
รอดเลย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ยังรอด
เกิด
ยังไม่ตาย
earthquake earthquake มันมีแผ่นดินแยกแผ่นดินแยก
แผ่นดินไหว
ไหนเว้ย
แผ่นดินแยกแผ่นดินแยก ไอ้กบมันร่วงลงไปแล้ว
เกือบตาย
เอามึงอยากไปไหนแล้ว
แน่ใจนั่น100 วันจริงๆอ่ะโอ้โห
ไม่ไปไหนเลยอ๋อ
ไปแล้วของตกหมดเลย
เฮ้ย
ยาวอ่อนอะไรใครเขาใช้กันอันเนี้ยนี่ทำ smoker นี่เออ
อุ้ย
มันเอาอีกแล้วมันเอาอีกแล้วมันเอาอีกแล้ว มันมาอีกแล้ว
มันกำลังจะมาโอ้
มันก็ตกตรงไหน
นี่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 อู
ของตัวเองไม่เจอ
อะไรวะ
้
แผ่นดินแยกเลยแผ่นดินแยก
แล้วต้นไม้เป็นอย่างนั้นวะ
แผ่นดินแยกแผ่นดินแยกครับแลนสไลด์ด้วยครับ
ทำไมต้นไม้เป็นอย่างนั้นนะ
แยกไปยันนู่นเลยครับใส่อาหารเลย แถวนี้ไม่มีอาหารดีๆเลย เฮ้ยแกะ
อยู่ไหนกูจะหาของตัวเองไม่เจอ
นี่ไงนี่ไงเนี่ยกูจะโอ้ยโอ้ยมันลึกของมึงลึกลงไปลึกกว่าเดิมอีกอะ
ได้อยู่ได้อยู่ได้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 
เฮ้ยเฮ้ยลุง เกือบ เกือบตาย
ไอ้เหี้ยของยูโกะแม่งลงไปลึกกว่าเดิมอีกเอ๊ะโอ้ยเฮ้ยมึง
อะไรใครมัน
ลงหาเพชรข้างล่างกันได้เลยนะเว้ย เฮ้ยเตาเป่าเตาเป่าอยากได้เตาเป่าเนี่ยต้องมานั่งทำใหม่เนี่ย
ของทั้ง
smoker มันก็เผาได้แค่ห่อเนาะ
โอ้โหโอ้มาลงมาดูใต้น้ำดิแม่งเหมือนเป็นแบบเป็น
เดินยังไงเนี่ย
จะทำอุปกรณ์เหล็กไว้แล้วเราจะลงไปข้างล่างกันเว้ย
เปลือกเป็นเปลือกแบบเปลือก
เดินไม่ได้ด้วยซ้ำเนี่ยมึงดูดิแม่ง
โดดครับโดดเอาครับเอาเนื้อเอาไป
ไปใต้น้ำตรงเนี้ย
ไม่ต่อยเลย
โอเคขอบคุณครับขอบคุณครับโอ้ ผมไม่มีไม้ครับ
เฮ้ย
เอาสติ๊กยัดไว้ก่อนแล้วกันครับ เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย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 แผ่นดินแย่แผ่นดินแย่โอ้โหมัน
มึงไม่
โอ้ shit
โอ้ยหลังไม่น่าใช่แล้ว
โอ้ shit โอ้ยว้าย
เอาไป
ไม่แล้วกูติด
โอ้ยโอ้ย
No no โอ้ creeper ระเบิดใส่กูอีกไอ้
มันดูดทุกอย่างแล้วไปรวมตรงนั้นอะแล้วแบบ
โอ้ย
เหี้ย creeper แม่งดูด creeper เข้ามา
creeper มันจะรู้เต็มไปหมดเลย
เออ
ด้วยไอ้เหี้ยของกูหายหมดเลย
เห็นอยู่ เอาไปหมดเลย
เหล็กกู
มึงเตาเผาหายไปเลย
เหล็กกูอยู่ไหนอะมันกู creeper ระเบิดเฉยๆอะ
ไอ้นั่น
กูโดนดูดไปตรงนั้นอะ เนี่ยกูตายข้างล่างเขาเนี่ย ไม่มันอยู่ไหนแล้วมันหายไปแล้ว ไม่อยากเล่นแล้วของหาย
หาเมืองดีๆได้ไหม
ของหาย
หาหมู่บ้านได้ไหม
ของหายไม่อยากเล่นแล้ว
หาหมู่บ้านได้ไหม
ปรับไหมล่ะปรับ
locate เลยมึง locate เลยไอ้เหี้ยของกูหายหมดเลย
ไหมล่ะ
กูไม่อยากอยู่นี่แล้วอ่ะแม่ง
ปรับไหมล่ะว่าของตกทีรู้เรื่องฮะ ของหายหมดเลย
เอาแล้วก็สวัสดีครับพบกับรายการของพี่โอเว่นนะครับ
ไม่ต้องหรอกวะ นอนเถอะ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 
นอนทำไมเพิ่งเปิดรายการ
เออนอนได้ปะ
หาเตียงนอนดีกว่า
เองแล้วต้องเอาชีวิตรอดดิ
ไม่อยากก็กลางวันอ่ะมึง
พวกเราคิดไปเองเฉยๆเว้ย
ไม่อยากเล่นกลางคืน
อยาก
โอ้โหแม่งไม่มีหาอะไรเลยของในกล่องก็ไม่มีมึง อะไรวะเตียงยังไม่มีเลยอ่ะมึง
จนครับจูว่าจนครับ
แป๊บนึงข้างล่างน่าจะมี
กูต้องตัดไม้ไปหมดเลยโอ้โน มันยิงกูแล้ว
อะไรเนี่ย
กูเล็มช่วยด้วย
มึงมั่งไม่มีเตียงเลยเว้ยหมู่บ้านเนี้ย
มันรู้มึงจะมาแย่งเตียงไงมันเอาเตียงไปซ่อนไปแล้วเว้ย
กากเลยเว้ย
เพิร์ด
<laughs> โฆษณาหาย
เพิร์ด
เอาเว้ย เอาเว้ยนี่อีกอันนะเว้ยนี่มันเป็นเสียง ABC พูดเลยแล้วมันจะเสียงตบท้ายแบบงี้ไอ้เป็นเสียงโรโบเซเว่นบล็อกเอาเว้ยเหี้ยอะไรไม่รู้เลย
ไอ้นี่ไอ้ ใช้ไป <laughs> มีเจอกี่ตัวไปถึงดวงจันทร์เนี่ย
เออเหี้ยแม่งเสียงแม่งฟังแล้วแม่ง
เออ
กูเจอเตียงแล้วกูเสียงฟังแล้วแม่งระคายหูยิ่งหายเลยแล้วเสียงแม่งอ่ะมึงรู้ว่าไอ้โฆษณานั้นนะทั้งปีทั้งชาติไม่เคยเห็นเลยเว้ยไอ้โฆษณา host เปิดเซิร์ฟเวอร์ในผ่านตัวเซิร์ฟเวอร์เขาไว้พอกู search ใน Google ว่าแบบจะหาเซิร์ฟเปิดไป YouTube เหมือนแม่งรับรู้อ่ะแม่งเอาขึ้นมาแสดงเต็มไปหมดเลยเว้ยทั้งปีทั้งชาติไม่เคยเห็นเลยเว้ยอยู่ดีแม่งมาวันที่กูพยายามมา
ดิ
มึง
หาตัวเซิร์ฟเวอร์เปิดเว้ยดิก again
<laughs>
ระวังระวังจริงเลย
กูต้องขุดไปหมดเลย no
มึงไม่มีของเลยอะมึงเนี่ย
รู้เรื่องเริ่มใหม่ไปเราเริ่มใหม่ได้เราเกิดใหม่ได้เราเริ่มใหม่ได้เรื่อยๆไป
โ
ไอ้เหี้ยสัตว์เหี้ยอะไรเนี่ยมันผ่านไอ้กูอย่างเงี้ย
ไอ้ อะไรเนี่ยโอ้ยเดือน
โอ้ยมีโอโนด้วยโอ้ย
ออกไปแล้ว
เฮ้ย หยุดได้แล้ว
เหี้ย กูนั่งกินข้าวเหี้ยกูเห็นทุกอย่างเลยพูดอะไรไม่ได้เลย
จะเล่นยังไงเนี่ย
เอ้ยแม่พูดมาแบบอู้
เรียกระเบิดแล้วแต่ไว้ก่อน
นี่คือสภาพทอเมื่อเมียหลวงทอจับได้ว่ามีกิ๊กนะทอโกรธแล้ว ไอ้เหี้ยมึงดูป่าไป ไอ้เหี้ยไป
แล้วกูผิดอะไรอะทำไมกูรับกรรมอะ
มันเผาแบบ
มันเป็น skeleton ออกมาด้วย
ดูบ้าน
เฮ้ย golem ยังรอดว่ะแต่ว่าแตกร้าวเลยวะ ของกูยังอยู่เหลืออยู่ปะวะ
มึ งกลายเป็นแม่มดหมดเลย
ไอ้เป็นที่กลายเป็นแม่หมดทุกตัวเลยเฮ้ยกูเจอ
ไม่ได้บ้าน
biome ซากุระจังกูไปจากที่นี่ดีกว่าไอ้เหี้ย
ของกูหายซ้ำอ่ะมันนึง
โอ้ กูหายอีกแล้วเนี่ย
เฮ้ย
มันผ่าไม่น่าจะเหลือแล้วอะ
เฮ้ย
โลกมันไม่เหลือแล้วเว้ยมึงจะเล่นอีกเหรอ
อุด
มึงตรงนี้
เดี๋ยวก็มันก็เหล็กอะ
ตรงนี้ปลอดภัยเลย
มึงดูตรงนี้มัน มึงมองไปรอบๆไปมันเหลืออะไรให้มึงเล่นมัน
มันไม่เหลืออะไรแล้ว
ก็เดินออกไปตรงนั้นไปโอ้กูเดินไปซากุระเมื่อกี้มึงดึงกูกลับมามันเป็นเพราะ มึงชอบเติมเงินเว็บเถื่อนไหมเพื่อน
เวลาเข้าเหรอ
ใช่เว้ยเวลาเข้าเว้ยในเซิร์ฟเนี่ยมึงเติมเถื่อนเว้ยเป็นเพราะไม่ยอมเติมเว็บคุณภาพ
เป็นรักเถื่อนเลย
แอปคุณภาพอย่าง True Money ไงล่ะ ใครอยากจะเติมเกมสะดวกปลอดภัย มาที่นี่เลยเกม Top Up Center เป็นบริการจาก True Money ไว้เติมเกมดังเกมฮิต ราคาถูกเติมง่ายได้ของไว มั่นใจได้ไม่ต้องกลัวโดนโกง มีให้ทั้งแบบ ID Pass และ UID วิธีการเติมก็ง่ายมากๆ เข้าแอป True Money กดไอคอนร้านเติมเกม หรือจะหาแบนเนอร์เกม Top Up Center ก็ได้ จากนั้นคนดูก็เลือกเกมไอเทมที่ต้องการได้เลยสำหรับ Minecraft ตอนนี้จะมีเป็น ID Pass สำหรับคนไม่รู้ว่า ID Pass คืออะไร ก็คือการส่ง ID และรหัสผ่านของเกมให้กับร้านค้า มั่นใจไว้ได้เลยว่าปลอดภัยเพราะเติมผ่าน True Money แถมราคาถูกกว่าเติมเกมมาก หลังเลือกเกมได้แล้ว ก็ไปเลือกร้านที่จะเติม แล้วก็ถัดไปเพื่อชำระเงิน จากนั้นส่ง ID กับรหัสผ่านไปทางไลน์ของร้าน แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จ รอรับของแซ่บๆยังไม่หมด ตอนนี้ True Money มีกิจกรรม เติมเกมรับสิทธิ์ลุ้นรับไอเทม แค่เติมเกมก็รับสิทธิ์รับรางวัล เป็นเงินในเกมได้ทุกสัปดาห์ แค่คนดูเติมเกมและซื้อไอเทมใน 8 เกมที่เข้าร่วมกิจกรรม เช่น Roblox Free Fire ROV เป็นต้น แค่เปย์ 20 บาทขึ้นไปก็รับได้แล้ว 1 สิทธิ์ กิจกรรมวันนี้ถึงวันที่ 31 ธันวาคม ปี 2568 ยังไงก็ลองไปเติมกันดู ปลอดภัยคุ้มค่าไม่ผิดหวัง ใครลองแล้วเป็นยังไง มาบอกพี่โอเว่นด้วย
มีแค่นี้ใช่ไหม
ทุกอย่างจะจบเว้ยถ้ามึงยอมรับใน True Money เว้ยถ้ามันยังเกิดขึ้นแปลว่ามึงไม่ยอมรับเว้ย เขาฟังอยู่เว้ยเขาฟังมึงอยู่เว้ย
<laughs> กูไม่
ไม่เว้ยทูมันนี่แอปมันดีก็จริงคนแก่ยังใช้เลยเว้ยแล้วโดนคอลเซ็นเตอร์หลอกเอ้ยคอลเซ็นเตอร์หลอกเว้ย
เห็นไหม
เพื่อนพวกกูไม่ยอมรับใช่ไหมเพื่อนหลอกฮัลโหล
ย่ อกูย่อทำเหี้ยย่อให้กูดูเลย
นั่นคือคนแก่มันใช้จริงเว้ย
ลิงก์ด้านล่างครับลิงก์ด้านล่างกดนะลิงก์แทนนะครับ save ไว้หรือส่งให้คนแก่หรือส่งให้เพื่อนที่โง่ไปกดของปลอมนะครับ
เอ้ยกูเห็นเริ่มมันเริ่มโหลดช้าแปลกๆว่ะ ทำไมเซิร์ฟมันเริ่มโหลดช้าแปลกๆว่ะ
มันเกิดขึ้นอีกแล้วมันเป็นหลุมมาบิส
เอ้ย
โอ้กูเห็นแล้วโอ้โหพายุอะไร
เฮ้ ยเฮ้ยเอาไอ้เหี้ย
แต่แม่งนับเป็น fall damage
กูกลับมา
วิ่ง <laughs> ตัวออกเลย
กูโดนส่งกลับกูโดนส่งกลับมา เมืองแรงแรงอย่างเงี้ย
กูวิ่งหนีแล้ว
ที่เพิร์ดก็โคตรน่าสงสารเลยอ่ะ
ไอ้บล็อกไอ้บล็อกมันบล็อกมาบล็อกยากโคตรเยอะเลยไอ้บล็อกบายบายเนี่ย
ของตกพื้นมัน ของตกพื้นมัน
โอ้กูปลูกป่าได้เลยอะ
สร้างบ้านไหมหาบ้านทำไหม
เราไปอยู่ใต้ดินดี
บ้านหินไหม
นั่นตรงนั้นตรงนั้นกำลังดีตรงนั้น
กว่าเว้ย มันควรไปทำใต้ดินด้วยเฟิร์สมันก็ดูว่าเกิดอะไรขึ้นข้างบนบ้างเว้ยทำจาก
บ้านอ่ะมึ
ใบไม้ว่าเนี่ยมึงแค่เอานี่มาวางเป็นกำแพงไว้เลยมันก็จะโตเองเป็นบ้านให้เราเว้ย
งเห็นบล็อกที่มันปลิวๆตอนพายุดูดนะ
อ่ะฮะ
<laughs> มึงจะเอาบ้านต้นไม้อีกเหรอ
นี่ครับอยู่ดีก็ได้อยู่ดีก็ได้กระดูกมาเยอะจากไหนไม่รู้ครับ นี่ครับ
<laughs> ได้ ได้จากการที่ดูดทุกอย่างเข้ามาในตัว <laughs> ทำไมปลามันเริ่มฉลาดขึ้นแล้วนะ
บ้านก็จะเสร็จแล้วเว้ย ง่า
<laughs> บอกเอาไว้ต่ออย่างเดียวด้วยนะไม่ได้เอาไว้ทำอะไร
ก็ไปทำอะไรอะใบไม้อะ โอ้ยมันบนมิวเหรอ
ไว้ต่อไว้ทอกับเชื้อเพลิง
เอาสร้างบ้านเนี่ยฉันจะบ้านฉันแล้วเว้ย
อยู่ไหนยังไม่เห็นเลย
<laughs>
ไหนไปดูดิ
อันนั้นเรียกป่าไหม
<laughs> ป่าจำลอง
ไหนวะ What the fuck
ป่าจำลองอบอุ่นนะดูสิมันดู comfort โคตรๆเลย
มีนะ
โอ้
มันไม่ละเอียดเท่ากับไอ้
ไม่เอานะไม่เอานะ เฮ้ยบ้านกูแข็งแกร่งว่ะเฮ้ยไม่เป็นไรเลย มึงดูดิ
โอเคไหม
มันใหญ่เลยให้กูดูจากข้างนอก
เฮ้ยแม่กูไม่เป็นไรเลยเว้ยมีแค่ใบไม้หลุดๆไปเว้ย
ทำไมทอร์นาโดใหญ่ขนาด
เฮ้ย ต้นไม้มึงรอดว่ะ
กูบอกแล้วเว้ยถ้ามันแน่นถ้ามันหนาแน่นพอมันจะไม่เป็นไรเว้ยมึงต้องสร้างให้หนาแน่นที่สุดเว้ย
นั้นเลย หนีว่ะ
โอ๊ย
เฮ้ยเฮียสึนามิ
โอ้โหย
โอ้น้ำท่วมโลกเลยโอ้โห
น้ำมาจากไหนเนี่ย
รอดรอดรอด ว่ามันเป็นสึนามิเว้ยสึนามิ
แล้วมันก็รั่วโอ้
พัดตกไปนกตกไปเหี้ย
ค่อยๆตกค่อยๆตก
มันคือมัน
แม่ตายแม่ตายแล้ว
เอ้ากูตายเพราะอะไร
มันตายไง
มันเป็นอะไร ที่มันอยู่ในความใต้ มันเป็นอะไรที่อยู่ในความใต้เลย
กูเห็นอะไรอ่ะ กูเห็นอะไรไกลๆวะ โคตรสวยเลยอ่ะ
อะไรที่โอ
บอกมันบอก
บ้านกูเป็นไงบ้าง
เย้
โอ้ยโอ้โห
โอ้
โอ้
ไม่เคยไม่นะ
จะตาม
เร็วๆลงไปหารูเร็วเราต้องขุดลงไปข้างล่างอย่า โอ้ย
เนี่ย
โอ้ เฮ้ย สิงโฮสิงโฮ
มันจะรอดยังไงฮะ มันอยู่ใต้ดินใช่ไหม
ใช่เฮ้ย
อยู่ใน
มันให้มันหยุดดิ
รอดยังไง ก็
โอ้
ไม่ต้องหนีนะไม่ต้องหนีนะไม่ต้อง หนี ไม่ต้อง ไม่ต้องเลยโอ้ท้องฟ้าเลย
โอ้ยเจอพี่มาอีกไอ้เหี้ย
ไม่ได้ไม่ได้
มีกระตุกด้วยนะโอ้โอ้น้ำท่วม <laughs> เพื่อนกำลังพายเรือหนี
คืออะไรให้มันเป็น
โอ้โห
เห็น
โอ้
โอ้กำลังพายเรือหนี
โห
อะไรนะมันคือหนังไมเคิลเมย์
เอ้า
ดู ไมเคิลเมย์ตายแล้ว
กูหยุดแล้วไม่ยอมหยุดเลยกูต้องเปิดไฟวะนึกถึงสมัยก่อนเลยสมัยโลกแบนเล่าอะเมื่อก่อนชอบเล่นอะ2836
โอ้ มึงจอโลกแฟดอ่ะ
โอ้ยกล่องฟรี free item ว้าวว้าวลูกไอ้เพิร์ด โอ้ ทำไมโลกแบนราบต้องมีสลามเกิดวะ
เคยฟังเหตุผลอยู่แต่ว่ามันจำไม่ได้แล้ว
เราว่ามีทาง ถ้าผมจะเข้าไม่ได้ แชร์ดู
มันมาจากไหนอะใครดึงแม่งรอบๆมาใส่กูอะอันนี้มึงดึงใส่
ไอ้เหี้ยกูโดนเนี่ย กูต้องออกเข้าใหม่
<laughs>
กูอะ
มันเยอะมันเยอะ
เอามาเป็นใส่กรงดิเฮ้ยมึงดึงมาใหม่ดิดึงมาใหม่ดึงดิกูมาไปใส่ โหลน้ำเลย
เละออกไปข้างนอกอะมึงต้องเละออกไปมาหนึ่ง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 เลยเลยเลย
ใส่บ่อน้ำเลย
โอ้โห
โอ้ยน่ารัก ดังเด้งดึง มึงไม่สามารถลงไปได้เลยลงโอ้
มันเหมือนโดนบีบอะใช่ไหมเพิร์ด มันเหมือนโดนบีบ กูไม่ได้คิดเองใช่ไหมตรงนั้นนั่นคืออะไร
เฮ้ย โอ้โหขายเลย เฮ้ยน้ำแตกน้ำแตก
ซอมบี้โอคอลีบะซอมบี้โอคอลีบะ
โอ้โอ้โอ้
มันไม่ยังไว
เฮ้ยข้ากูเห็นซอมบี้กูเห็นซอมบี้ตกไปตายเต็มโอ้
มันตกพื้นเต็มเลยมันตกพื้นเต็มเลย
โอ้ เอ้ยเอ้ย
กูต้องการปืนเลิกกูเดี๋ยวนี้
ว้งว้งแม่งโคตรเยอะเลย
กูฆ่าไม่ได้มึงหันหลังไปดูดิ
ไม่รู้กูไม่หันหลังไม่ได้นอน
ไอ้เหี้ย มึงดูหลัง มึงดูหลังมึงดิโอ้
เห็น
FC ครับ FC ครับ
เฮ้ยเช้าเช้า
แยกกันขอลายเซ็น
เช้าก็ไม่ช่วยเว้ยเช้าก็ไม่ช่วยเช้าก็ไม่ช่วย
มึงใส่หมวกอยู่เฮ้ยมึงตอบบล็อกไปใครต้องตอบบล็อกไปทุกอย่างจบไป
อีกแล้วเหรอมันนะ ไอตอนที่หนีซอมบี้ตอนนู้นน่ะเหรอ
เฮ้ยได้บล็อกนึงเลยมาเก็บบล็อกเลย โอเค ลิกโอ้ได้แล้วได้แล้ว
หมดแล้ว
ไอ้โง่ เฮ้ยมันปีนได้
เพิร์ดเพิร์ด ปีนได้เพิร์ดเพิร์ดมันปีนได้ มันปีนได้มันปีนได้
เฮ้ยมึงดูมันปีนของกูเห็นไหมมันปีนอยู่มันเล่นเลย
เดี๋ยวตอนนี้คนแล้วไหม เหยียบครึ่งเลยเฮ้ย
อะไรวะมึงทำอะไร
เหยียบครึ่ง
เกิดเรื่อยๆเลยเกิดเรื่อยๆเลย
อย่าพึ่งมึงคิดว่าอย่าพึ่งเหรอมันก็ฆ่าไม่ได้หมดเลยมึงนี่ลงพลังจริงๆเลย อย่าพึ่ง อย่าพึ่ง
ยังคิว
อย่าพึ่งขึ้นมา
ตายรัวๆเลย
ลงไปก่อน
เออ
อย่า
เหมือนกูเห็นอนาคตล่วงหน้า
อะไรกูยังไม่ได้ทำอะไรเลยอยู่กูก็ตาย
ไอ้หนู
เลยโคตรกากเลยอะไร
มันระ
นะเป็น
ใครมาทิ้งลูกเกียร์ จะตายแล้ว
โอ้ยมึงหยุดซอมบี้ดิแม่งออกไม่หยุดเลยเนี่ย อะไรมึงอะ
อะไรวะนะ
<laughs> มึงเอาไปเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วไปมึงไปหาที่
เลือกที่ให้แม่เธอสิ
มึงหนังมันปัญญาอ่อนไหมมึง
คนดูไม่รู้ด้วยซ้ำว่ากูขำเหี้ยอะไรเลย
ปัญญาอ่อน
อะไรใช่ โอ้ย
ไอ้ผม นะ
ก็มีอยู่ทางเรื่องหนึ่งเออนั่นแหละนั่นคือทางการ
เป็นเพราะมึงไม่ใช้ทูมันนี่แน่เลยแม่งได้เดือดขนาดนี้เว้ยเหี้ยแม่งมีทุกอย่างเลยตอนนั้นเมื่อกี้มีทุกอย่างเลย
<laughs> ออกไปเลย โอ้ย
เมื่อกี้ว่า speedrunner ที่แบบ
อ่า
top
ไอ้
เขาจะเล่นได้ป่าวะเอาล่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็จบไปแต่เพียงเท่านี้ใครชอบกดไลค์ใครรู้สึกว่าใช่กดติดตามคลิปนี้ขอตัวลาไปพักผ่อนก่อนเรื่องเงียบ